เป็นเอฟเฟกที่ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเอื้อมถึงแน่นอนนะผมเหมาะมากสำหรับคนที่ทำงานประเภท performance หรือจะเอาไปใช้ในงานแบบห้องสตูดิโอก็ได้ รวมไปถึงนะครับ ก็สามารถเอาไป live stream ได้ด้วย เพราะเจ้านี้ผมสามารถทำเป็น audio interface ได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเปาเช่นเคยกับรายการ Pro Review นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมเป็นคิวของนักร้องกันบ้าง ปกตินักร้องเนี่ยเราจะนึกถึงไมโครโฟนใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเราเอาอุปกรณ์เสริมมาสำหรับสาย performance เลย จากค่ายที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วผมก็คือ Zoom นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูเจ้า Zoom V3 Vocal Processor ครับผม ถ้าเราพูดถึง Zoom เนี่ยทุกคนจะนึกถึง Handy Recorder หรืออุปกรณ์เอาไว้สำหรับทำ production ต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Zoom ก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกมีกีตาร์มีเสียงร้อง ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเหมาะมากสำหรับคนที่เอาไปใช้งานข้างนอกนะครับ สามารถใส่ถ่านได้ในตัว แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากๆ ขนาดกระทัดรัดเลย จะเป็นแนวแบบ performance ร้องไปด้วยแล้วก็กดเอฟเฟกไปด้วย ก็ก่อนอื่นก่อนใดเดี๋ยวเราไป unbox กันก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปพูดถึงสเปคกันเล็กน้อยแล้วก็ไป test กันว่าเจ้านี้มีอะไรกันบ้างครับผมสำหรับภายในกล่องของ Zoom V3 นะผมก็ต้องบอกว่ามีมาให้นิดเดียวนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเจ้า Zoom V3 นั่นเองนะครับต่อมานะผมก็คือ user manual นะครับ และสุดท้ายผมก็คือถ่านนะผม AA แบตเตอรี่ 4 ก้อนด้วยกันนะครับสำหรับสเปคของ Zoom V3 นะผมมี frequency response อยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 kHz ครับ bit depth และ sample rate อยู่ที่ 24 บิต 44.1 kHz ครับ เจ้านี้มี built-in effect นะผมอยู่ที่ 16 ตัวเลยนะครับ มีการเชื่อมต่อเป็นแบบ micro USB นะผม ซึ่งเจ้านี้สามารถเป็น audio interface ในตัวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของเจ้า Zoom V3 แล้วก็เสียงเอฟเฟกต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ และนี่คือด้านหน้าของ Zoom V3 นะผม ด้านซ้ายเนี่ยจะมีในส่วนของคีย์นะผมที่มีในส่วนของ Major แล้วก็ Minor เลยนะผม ข้างล่างผมจะมีในส่วนของ Pad Enhance นะผม ถ้าผมกดขึ้นมาเสียงของผมก็จะมีความดังมากขึ้น แล้วก็มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ ข้างล่างจะมีในส่วนของ Effect Off นะผมไว้ในการปิด Effect เพื่อใช้เสียงไมโครโฟนอย่างเดียวไม่ใช้ Effect นะครับ ล่างสุดนะผมจะเป็นในส่วนของ Effect Adjust นะผมไว้ปรับแต่ง Effect ต่างๆนะผม ส่วนด้านขวานะผมจะมีในส่วนของไฟแสดงสถานะคลิปนะครับ มีส่วนของ Compressor นะครับ ถ้าผมปรับสุดเลยก็จะได้ยินเสียงแบบความแน่นของเสียงเต็มเลยนะครับ ซึ่งผมชอบเปิดสุดนะ แล้วก็มีในส่วนของ Delay นะผม ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า delay เป็นยังไง ปรับสุดเนี่ยก็จะได้ยินเสียง delay ที่ดัง
ปรับสุดเนี่ยก็จะได้ยินเสียง delay ที่ดัง
reverb เช่นเดียวกันนะผม ถ้าปรับสุดเนี่ยก็จะดัง ก็เป็นประมาณนี้ครับผมในการใส่ reverb มาลุยกันในส่วนของ Pad Effect ที่มีถึง 16 แบบขอเริ่มจาก Harmony กันเลยนะครับ Harmony เนี่ยจะรวมถึงในส่วนข้างบนนะครับ ก็จะมี lower low fix high higher นะผมก็จะเป็นทั้งคู่ 3 และคู่5นั่นเองครับ ก็จะมีทั้งเสียงต่ำแล้วก็เสียงสูง Fix เนี่ยก็จะตามคีย์ที่เราเลือกซ้ายมือนี้นะครับ สมมติว่าผมลองลดเอฟเฟกต์ adjust นะ ลดไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นการปิดเสียงของ Harmony นี่ก็คือส่วนของ Harmony อย่างที่ได้ยินไป เป็นประมาณนี้ครับด้านซ้ายสุด ขวาสุด ในส่วนของ pitch correct key นะผมก็จะตามในส่วนของด้านซ้ายเลย เวลาเราร้องเนี่ยก็จะอยู่ในคีย์นั้นเท่านั้นนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกเป็น C minor แล้วเลือกเป็น pitch correct key มาในส่วนต่อไปนะผม octave ซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเสียงต่ำขวาสุดเนี่ยจะเป็นเสียงสูง
ฮัลโหล test อันนี้คือเสียง octave นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
ดันมาตรงกลางก็จะเป็นเสียงปกติ ดันไปซ้ายสุด ก็จะเป็นเสียงต่ำๆประมาณนี้ ต่อมาในส่วนของ Unison อันนี้คือด้านขวาสุดของ Unison นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงกลางจะเป็นประมาณนี้ ซ้ายสุดก็จะเป็นการปิดเสียง Unison เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ Whistle ก็จะเป็นผิวปาก จะได้ยินว่าจะมีเสียงผิวปากตามเสียงที่ผมพูดนะครับ Pitch Correct Chromatic นะครับ ไม่มีอะไรอันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะใกล้ชิดกับมันอยู่แล้ว เอฟเฟกต์ลูกเล่นทั้ง 2 อันนี้แล้วกันนะครับผม Distortion กับ Telephone เวลาผมพูดอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ อ่ะ เริ่มจาก Distortion กันเลย อันนี้คือเสียง distortion แบบเปิดสุดนะครับ ปรับมากลางๆ เสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซ้ายสุดก็จะเป็นการปิดเสียง distortion เลย เวลาเอาไว้พากย์เสียงอะไรเงี้ย ก็จริงๆเอาไปใช้ได้นะครับ ต่อมา telephone อันนี้คือจากซ้ายสุดนะผมเสียง telephone จะเป็นแบบนี้ ขยับมาเรื่อยๆ อันนี้คือเสียงตรงกลางนะครับผมของ telephone ขวาสุด อันนี้คือ telephone แบบแตกยับๆนะครับ เป็น beatbox ซึ่งผม beatbox ไม่เป็นนะ ใครที่เป็นสาย beatbox ก็ซื้อตัวนี้ไปเพื่อเป็นเอฟเฟกต์เอาละเนี่ยผมปรับสุดเลยนะ ต่อมาในส่วนของ Deep นะฮะ Deep เนี่ยจะเป็นเสียงต่ำแบบลึกๆนะฮะ ลองฟังดู
อันนี้คือเสียงต่ำขวาสุดนะฮะ ลองมา
ต่อมาเป็นชายก็จะเป็นเสียงเด็กนะฮะ
ซ้ายสุดถ้าผู้ชายพูดนะ จะเป็นเสียงเหมือนผู้หญิงหน่อย
แต่ถ้าดันไปสุดเนี่ยก็จะเป็นเสียงเด็กทารกเลย
ต่อมาสุดท้ายนะผมก็จะเป็น formant character ในส่วนนี้ผมก็จะปรับเสียงระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะผมซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นผู้ชาย ขวาสุดเนี่ยเป็นผู้หญิง
ซ้ายสุด อันนี้จะเป็นเสียงใหญ่มากนะฮะ ก็ เอาไปใช้ร้องเพลงก็ได้นะ
หรือจะปรับเสียงตัวเองให้เป็นผู้หญิงก็ได้นะฮะ
สำหรับด้านหลังนะผมขอเริ่มจากซ้ายสุดก่อนเลย ซ้ายสุดเนี่ยจะมีไมโครโฟน in นะผมเป็นแบบ XLR ธรรมดานะครับผมไม่ได้เป็นแบบ combo jack ขยับต่อมานะผมจะมีในส่วนของเปิด Phantom นะครับ เจ้านี้เนี่ยผมว่าใช้ได้ทั้งงานในสตูดิโอกับงานที่ออกไป performance นะครับผมคุณสามารถใช้ไมโครโฟนที่เป็นคอนเดนเซอร์ได้ด้วย ข้างล่าง Phantom นะผมเป็นในส่วนของ gain ไมโครโฟนนะผมขยับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ aux in นะครับผมสำหรับนักร้องเดี่ยวเนี่ยที่มีเพลงคาราโอเกะอยู่ในมือถือของคุณเนี่ยเปิดปล่อยผ่าน PA ได้เลยนะครับต่อมาเป็นส่วนของ output นะผมเป็นแบบ TRS นะผมและด้านบนของ output นะผมก็จะมีในส่วนของสกรูเอาไว้ขันเข้ากับขาของไมโครโฟนนะครับต่อมานะผมก็จะมีในส่วนของ USB เป็นแบบ micro USB เจ้านี้นะผมสามารถจ่ายไฟผ่าน USB ก็ได้ รวมถึงสามารถใช้เป็น audio interface ได้ ข้างล่างนะผมก็จะเป็น phone ไว้สำหรับเสียบหูฟังแบบ 3.5 ต่อมานะผมเป็นสวิตช์ on off เปิดปิดเครื่องนั่นเอง มี DC in นะผม ถ้าใครต้องการซื้อ adapter DC แยกนะผมก็ซูมก็จะมีจำหน่ายเช่นเดียวกัน คุณไม่จำเป็นต้องใส่ถ่านก็เสียบ DC in จบๆ ต่อมามี control in ก็จะเป็นในส่วนของเวลาเราเสียบ pedal ต่างๆเนี่ยเอาไว้ control เจ้า Zoom V3 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Zoom V3 ก็มีประมาณเท่านี้นะผม เชื่อว่านักร้องเนี่ยน่าจะมาลองเล่นเองสำหรับเจ้า Zoom V3 เพราะว่ามีเอฟเฟกที่หลากหลายสำหรับใครที่ไม่มีเอฟเฟกต์ plug-in ต่างๆ ก็ซื้อเจ้านี้ไป
วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจ ชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้ แต่เข้าใจได้รักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจออดตาหลับขับตานอนมันยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ คือลืม ลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน เพราะอยากขอลองดูใหม่ ดูแล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมอีกครั้ง
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเจ้า Zoom V3 นะผมต้องบอกว่าเป็นเอฟเฟกที่ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเอื้อมถึงแน่นอนนะผมเหมาะมากสำหรับคนที่ทำงานประเภท performance นะครับผมหรือจะเอาไปใช้ในงานแบบห้องสตูดิโอก็ได้นะผมรวมไปถึงนะครับก็สามารถเอาไป live stream ได้ด้วย เพราะเจ้านี้นะผมสามารถทำเป็น audio interface ได้นะผมก็ถ้าใครนะผมที่สนใจ Zoom V3 ตัวนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ผมอยู่ที่ซอยรามคำแหง 24 แยก 30 หรืออยู่ข้างๆกับมหาวิทยาลัย ABAC อัสสัมชัญหัวหมากหรืออยู่เยื้องกับสนามราชมังคลากีฬาสถาน แต่ถ้าหากท่านใดไม่สะดวกนะผมก็สามารถติดต่อมาตาม contact ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Line @ Instagram หรือโทรมาก็ได้นะผมก็สำหรับวันนี้นะผม Zoom V3 ก็มีประมาณเท่านี้นะผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ